ตรงนี้เข้ามากรงสองแฝด ดูเขาอาบน้ำ นี่ ด้วยรักและห่วงใย
อืม
นี่คือการหวีผม
ใช่
ของนายน้อย
มันร่วง ชอบชอบ ตอนหน้านี้มันไม่ชอบ
ก่อนหน้านี้ไม่ชอบ
ใช่มันตกใจ
การแต่งองค์ทรงเครื่อง อันนี้กลายเป็น barber นะ barber cheetah
บาร์เบอร์บาร์เบอร์ วีวีสตาร์ไหม ฮีฮี
ดูขนนางซะก่อน
อืม
เออ
ใช่แล้วก็กดนี่ เยอะอืม
นี่ไปทำเสื้อได้เลยนะเนี่ย
ใช่ อยากนั่งไปไหนไปไหน
เบามากเลย กระหยุ่มได้ที่เดียวกันนะ
ใช่ อันนี้มันขนเยอะเนี่ยขนชอบร่วง ต้องหวีให้เยอะๆก่อน ว่าจะจะจะอาบน้ำพวกเนี้ย แต่ไม่รู้มันแห้งเปล่าเช้าเช้า
อากาศเย็นแบบนี้คงไม่หรอกผมว่าหรือเปล่า
ใช่ใช่ต้องร้อนๆอ่ะ
เออ
อืมดูอ่ะ
นี่มีขย้อนออกได้ด้วยวะ
ตามลูกบอลได้เนี่ย สั่งจาก Shopee ครับ Shopee
โฆษณาต้องเข้าแล้วมั้ง
ใช่ นี่นะครับ คนที่ไข่
ไอ้นั่นไอ้ขนแผงหลังมันเริ่มเยอะเนาะ
ใช่
ตามจริงมันหายมันของของเคเกอร์มันหายไปแล้วนะ
เพเกอร์มันสั้น
สั้นแล้วตอนนี้มันเก๋แล้วไงไอ้เนี่ย
อืม แม่แบบนี้ไม่ได้เลย
เข้าใกล้ไม่ได้เลย
ใช่
สองหนุ่มจากเชียงใหม่
ต้องฝึก
เอว
ปากเหม็นชิบหายมึง
ปากเหม็น
แสดงว่าหินปูนเยอะ
ปากเหม็นแสดงว่าหินปูนเยอะ
ใช่หินปูนหินปูนมันเยอะไงหินปูน
ผู้บ่าวเชียงใหม่ปากเหม็น ดูทำไม
สมัย
ดูก็จะชอบ
ชอบชอบ
นี่กี่วันแปลงทีเนี่ย
เพิ่งแปลเนี่ย
มันหล่นง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
สาสามสามสี่ครั้งก่อนหน้าเนี่ยมันไม่ให้มันไม่ให้แปลง เนี่ยวันนี้รู้สึกว่ามันให้เนี่ย
อืม
ปกติมันไม่ชอบมันจะลุกไปนู่นเลย
ทำไมอ่ะ ทำไมถึงให้แปลงอ่ะหรือว่ายอมจำนนแล้ว
ชีตา ยอมแล้ว ตอนนี้ก็คือเริ่มให้จับคาจับอะไรได้ตัดเล็บอะไรแบบนี้ได้แล้ว
ดูสีหน้าเขาหน่อยเวลาโดนถูกแปลง
ฟิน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  มึงชอบอ่ะมึงมึงชอบ เนี่ยยังไม่หายเลยเนี่ย มันจะเนี่ย
ดูสมบัติตัวเองอ่ะดูดู
เนี่ย โอ้ยอย่าไป
เอ้ยอยากกัด
อย่า
จะกัดขนตัวเองอ่ะ
นี่ลูกบอล
มาเป็นลูกบอล ชอบชอบ อืมมีเกลียวได้ไม่เกี่ยวได้
แบบนี้แต่ก่อนไม่ได้นะอยู่แบบนี้อาจารย์
อืม
ชอบชอบชอบ ชอบ
นี่มัน Cheetah ราชนิกูลนี่ว่ะเปิดเพลงโมซาร์ทด้วย
ชอบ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  ตอนนี้อยากฝึกให้จูบได้อะ ฟิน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 มันฟินมันฟิน มันฟิน โอ้โหจำ
มีแขวนแล้ว แสดงว่าสนิทแล้วสนิทแล้ว
ได้อยู่
อันนี้คือความสนิทที่ให้ได้ คือการแขวนแขนตัวเองลงไปบนขาคนอื่น
อ่า
ไม่ว่าใครก็ตามที่เขาสนิท
เราจะไว้ใจ อืม พูดไปเรื่อยๆอืม
เดี๋ยวก็หาวใส่ซะหรอก
ต้องพูดอย่างนี้ไปเรื่อยๆจ้ะ
เหมือนเด็กเหมือนเด็กถูกหวีผมอะ
<laughs> มันก็เยอะอีกนะ
แต่ปกติขาเขาจะห้ามจับ
ใช่เนี่ยจับไม่ได้ มันเมียแบบหงุดหงิดแบบเนี้ย
มันจะขี้หงุดหงิด
ใช่
เออจมูกจะขมวดทันทีเลย
แต่ก่อนแต่ก่อนแต่ก่อนนิสัยเอาแต่ใจเนี่ย เช็ดตัวก่อน
บ่าวผู้บ่าวเชียงใหม่ไง
ใช่
นี่แต่เอาใจไปเอาแต่ใจ
เอาแต่ใจ นี่ มีแบบ
บาร์เบอร์บาร์เบอร์
บาร์เบอร์นี่
อันนี้คือขั้นตอนการอาบน้ำ
ขั้นตอนการอาบน้ำครับ
อาบน้ำแห้ง
อาบน้ำแห้ง
หอมด้วยนะเนี่ย ยี่ห้อเนี่ย ของดีเนี่ยใช้แล้วใช้เลยเนี่ย ของน้องหมา ของน้องหมาของน้องแมว โอ้ นวดไปด้วยในตัวมันสัตว์
มาสาด
ตอนนี้ชื่ออะไรแล้วนะ
น้ำ
ฮะ
น้ำฝน
น้ำมนต์
ใช่
ตอนนู้นทำไมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเป็นมิตรเลยวะ
ใช่ใช่
ตอนนู้นเช็ดยัง
ยัง
ไอ
ยัง้นั่งต้องมาหาไอ้
ล้วงหูด้วย
นี่นะครับขี้ขี้ขี้หู
โอ้ยก็เหมือนมนุษย์เรานี่แหละ
แคะขี้หูก่อน ใช่ต้องแคะขี้หูก่อน แคะขี้หู
ไม่ลูกค้าใช้เข้าใกล้ได้นี่
ใช่
ลูกค้าจับอะไรไม่ค่อยได้เลย
ก็หาถ้าอยู่แบบนี้ได้นี่สบายเลย
ทำให้มันหล่อแค่นั้นพอ
อืม
มีหน้าที่ทำตัวให้หล่อๆพอให้
รอ
ให้ลูกค้าจับข้างๆที่หู
นี่ นี่ถ้าให้แบบนี้ทุกวันก็โอเคเลยแบบเนี้ย
โอเคแล้วแหละเนี่ยผ่านแล้วเนี่ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งด่านแล้ว
ใช่
เพราะปกติผมเห็นไม่ใช่จับนี่
ใช่ครับ
เนี่ยขนมันจะติดด้วยนี่อย่างนี้เลย ขนลอยด้วย
อืม อืม
มันไส้ด้วย
ใช่ เอากดดีดิ ไปจับจับตัวนี้ก่อน
ไม่ได้ไม่ได้มันไม่ให้เว้ยมันไม่ให้
<laughs> ไม่ให้
ตัวนี้ยังตัวนี้ยังไม่ให้อยู่ ตอนนี้ให้แล้วตัวนู้นไม่ให้จับเลย
ยังยังตัวนี้น่าจะ
แอบเนียนแอบเนียนหน่อยก็ไม่ได้
ตัวนี้ตัวนี้น่าจะอีกนานนะ
เห็นไหม แอบเนียนหน่อยก็ไม่ได้ ไม่ชอบ ไม่ชอบเฉยเลย เอ้ยบิดขี้เกียจ ดูนะก่อนดิเอา เอาอย่างนี้แล้วกันใครให้ใครคนไหนให้ทำความสะอาดคนนั้นหน้าตาหล่อเรา วันนี้จบ นี่ไม่เป็นมิตร จบเลย ไม่เป็นมิตรเลย ไม่เป็นมิตรเลย ตัวนี้เป็นมิตร
เนี่ยตัดตัดเล็บตัดอะไรได้
แต่ตัดเล็บตัดเล็บด้วย
<laughs> มีเงียบได้
มันรู้ด้วยนะว่าเรากำลังจะทำอะไร
เหม็นชิบหายปากเหม็น
มันก็เหมือนมนุษย์อะนะ
ใช่
ปากเหม็น ไม่แปรงฟันก็ปากเหม็น ดูเป็นตัวอย่างไงเห็นไหม นี่คนหน้าตาหล่ออย่างนี้ แปรงได้ด้วย
ต้องใส่ในในในขวดโหลอ่ะ มันเป็นลูกบอล
ผมมองว่าถ้าปล่อยมันเลียมันจะไปค้างอยู่ในลำไส้เขา
ใช่ แต่พวกนี้มัน
มันปล่อยเลยนะเนี่ย อยู่ ห้ามเข้าใกล้เป็นอันขาด เด็กมีปัญหาคนนี้ คนนี้โอเคอยู่ อันนี้เริ่มเป็นคล้ายๆเหมือนเกเกอร์แล้วไง
ใช่
เกเกอร์แรกๆก็เหมือนกันนะ
งั้น ไม่ให้เจ้าเล็ก
ความสะอาด
ๆเขาเรียกอะไรนะ ขี้ไข่มั้ง ไอ้เกอร์ไม่ถึงขนาดนี้ไอ้เกอร์
แล้ว โอ้ย นี่มันกลิ่นปากใช่ไหมเมื่อกี้
อืมกินเลย
namon ใช่ไหม
หมุนหมุนหมุน หน่อย
<laughs>
จับหน่อย
ไม่ให้ตอนนี้ไม่ให้ตอนนี้ namon วิ่ง วิ่งเลย เด็กไม่อาบน้ำ เด็กไม่อาบน้ำไม่ให้จับ ตอนนี้สบายมาก เพื่อนกัน นี่คือปิดคอร์สแล้วเหรอ
อะไรนะ
ตัวนู้นไม่ใช่ไหม
ไม่ได้
ไปแล้วไปแล้วหวีไปแล้วจะหนีไปไหน ไม่ยอมออกฝน ไม่ยอมออกฝนว่ะ โดนไง
อ้าว
ยอมหนีอ่ะ ยอมหนีอ่ะ ตอนนี้พี่ฮีมไปแล้ว คนหวีผมคนแปรงฟันไปแล้ว ตอนนี้ก็กลับเข้าที่เหมือนเดิม มีเด็กดื้อหนึ่งคนไม่ยอมอาบน้ำ ไป แล้วกลับเข้ามานอนแบบเหม็นๆอย่างนั้นแหละ ไอ้ส่วนคนที่ อาบน้ำแปรงฟันแล้วก็รอหน่อย ก็นอนสบาย อืม หอมไง เออ อย่างนี้แค่นี้ก่อนแล้วกัน โอเคครับ